มาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้บอดี้สีขาวนะ เลขไมล์เพียง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแล้ว แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี วิ่งแบบนี้ รูปโฉมสวยงดงามนะครับ กระจังหน้ารับลมแบบนี้เลย ให้รูปลักษณ์ที่มีความโดดเด่นทันสมัย แล้วก็ยังได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวมาดูด้านข้างสำหรับประตูสไลด์ไฟฟ้า มาครับสำหรับล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบแปด กระจกข้างมีไฟ แอล อี ดี ออกหู พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ที่เปิดประตูมือจับนะครับ มีปุ่มกดแบบนี้นะ เป็นกุญแจ keyless แล้วก็ประตูข้างสไลด์ไฟฟ้า มา มาดูด้านท้ายครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เลย สวยๆ ล้ำสมัย พร้อมระบบฝาท้ายไฟฟ้า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรดีเซลนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้าง สวยๆกันเลยทีเดียว HYUNDAI STARIA เป็นรถยนต์รยสอง สิบเอ็ด ที่นั่งป้ายฟ้า ที่นั่งครบคัน ภายในเป็นเบาะหนัง ตัวนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร พวงมาลัยหนังดีไซน์สวย มี Adaptive Cruise Control ให้ พร้อมระบบปรับเสียงลดเสียงที่จอกลาง สำหรับจอกลางเป็นรูปแบบทัชสกรีน ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ พร้อมระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนเกียร์เป็นเกียร์แบบกดแบบไฟฟ้าแล้วทันสมัย สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายจะเป็นเบาะสามแถวสไตล์รถยนต์ สิบเอ็ด ที่นั่ง ว้าวมากๆกับหลังคาแก้วซันรูฟใหญ่ๆแบบนี้เลย